ทำตัวให้มีเสน่ห์ทำยังไงนะนี่เนยบอกเลยนะว่าจริง ๆ แล้วคนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่หน้าตาดี บางคนต้องคิดว่าโหเราต้องหน้าตาดีเท่านั้นอะเราถึงจะทำอะไรแล้ว work นี่เนยบอกไม่จริงอะคนหน้าตาดีแล้วไม่มั่นใจเยอะกว่านี่เนยพูดเลย รู้ได้ไง เพื่อนเยอะมาก <laughs> เพื่อนที่เป็นแบบนี้เยอะมาก ขอพูดความจริง แต่จริง ๆ แล้วคนที่มีเสน่ห์จริง ๆ คือคนที่มั่นใจ คือคนที่โดดเด่น แล้วประเด็นก็คือ แล้วคนที่โดดเด่นต้องเป็นคนยังไง ต้องเป็นคนที่ทำตัวสูงกว่าคนอื่นหรือเปล่า ต้องเป็นคนที่ทำตัวมีอีโก้หรือเปล่านี่เนยบอกไม่ใช่ คนแบบนั้นเป็นคนแอบไม่มั่นใจอะเล็ก ๆ ถึงต้องทำแบบนั้น แต่คนที่มีเสน่ห์แล้วดูดึงดูดจริง ๆ คือคนที่ทำตัวสบายๆ แต่ทำทุกอย่างด้วยความมั่นใจ และไม่ใช่คนที่ปฏิบัติกับคนที่ตำแหน่งต่ำกว่าด้วยอีโก้ไม่ใช่ อันนั้นไม่นับ อันนั้นคือไม่อยู่ในหมวดคนที่ดึงดูดเลย เพราะฉะนั้นทำไมคุณถึงควรจะเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือดึงดูด เพราะว่าคุณกำลังทำให้คนรู้สึกสบายใจที่อยู่กับคุณ รู้สึกที่เต็มใจที่จะอยู่กับคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญมากเลยนะทำตัวสบายๆ คนที่มีเสน่ห์ คนที่โดดเด่น ไม่ใช่คนที่ทำตัวสูงกว่าคนอื่น หรือมีอีโก้มากกว่าคนอื่นไม่ใช่ หรือไม่ใช่หน้าตาดีกว่าคนอื่นด้วย อันนี้ก็ไม่ใช่ผิดมากเลย แต่จริงๆ แล้วคือคนที่ทำตัวสบายๆ ด้วยความเต็มใจ และแฝงไปด้วยความมั่นใจ แล้วคนที่อยู่ใกล้เราก็จะรู้สึกสบายใจ รู้สึกอยากอยู่ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าคนคนนั้นเป็นคนที่น่าค้นหา เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่คุณควรจะฝึกไว้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่ แต่คุณจะทำให้คนที่อยู่ใกล้คุณรู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณ โอเคไหมลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ